สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวเอ้ยหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้านะ ของวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์นะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหุ้นไทยนะจะมีวันละสี่คลิปนะครับวันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่ะวันนี้เรามาชมกันได้เลยนะ <coughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จดทุกตัวนะครับจดทุกตัวนะอ๋อ จดไปเลยครับ หุ้นไทยเช้าหนึ่งสองสามสี่นะเด่นบนนะ เด่นบนนะครับ สำหรับบนล่างก็หนึ่งสองสามอันเดียวกันนะครับเน้นบนนะ หนึ่งสองสามเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ชุดวินนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อืม ครับตามนี้เลย จดเอานะครับ มาดูใกล้ๆครับนี่ มาดูใกล้ๆ อืม ใกล้ปวดบ่ เท่านี้เนาะ เด่นนะครับเด่นบนนะอันนี้นะ หนึ่งสองสามนะครับขอเน้นที่หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสี่ฟันธงที่ หนึ่งกับสองนะครับ ครับ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เอ่อสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสอง ชุดวินนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับประมาณนี้นะครับ จะรูดก็รูดที่ หนึ่งได้เลยนะครับหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองนะครับ นะครับตามนี้นี่ ตามนี้นะครับอืม พบกันใหม่นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับแคปเจอร์หน้าจอเอานะครับขอบพระคุณมากๆลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเช้าๆมาขอให้เป็นสิ่งดีๆนะครับอย่าอารมณ์เสียหงุดหงิดนะเออเสียหงุดหงิดไม่ดีมันสิ่งดีๆไม่ดีจะเข้ามานะครับประมาณนี้ครับโชคดีโชคดีครับอ่า